สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องทุกผู้ทุกคนนะครับเนาะ ครับ ครับมื้อนี้ทางช่องเชียงยานะครับเด้อครับเชียงยาพาเลาะครับ ทางช่อง YouTube ครับ มีแนวทางนะครับ มีแนวทางจากปู่ขุนแหละครับ เป็นชุดของลาวพัฒนาเด้อครับเด้อครับ เบิ่งลาวไปก่อนนะครับเนาะครับ สำหรับเลขรัฐบาลไทยค่ะทยอยออกไปเรื่อยๆอยู่ครับ ครับสำหรับผู้ใดติดตามครับขอขอบพระคุณหลายๆด้วยครับเด้อครับ กดไลค์กดแชร์ครับ ขอขอบพระคุณหลายๆครับทางช่องกา ครับมีแต่ตัวเลขแหละครับเนาะครับตัวเลขงามๆครับ ชุดนี้เป็นของปู่ขุนนะครับเด้อครับเป็นลาวพัฒนากามืออื่นพุ่นละครับเพราะว่ามื้อนี้วันอาทิตย์กาเพิ่นได้ส่งมาให้เนาะ ครับ ปกติปู่ขุนเพิ่นกา ออกปุ๊บก็คำนวณปั๊บเลยครับ วันเสาร์พุ่นละครับเพิ่นส่งมาให้แต่วันเสาร์ก็บ่ได้ลงให้ FC เบิ่งล่ะครับ เพราะว่าก็ยากเนาะครับเนาะครับครับก็บ่เป็นหยังครับสำหรับมื้อนี้ก็มีเวลาก็สิ ได้มาลงตัวเลขให้ FC เบิ่งครับ สำหรับตัวเลขปู่ขุนครับ เป็นลาวพัฒนาเด้อครับเด้อครับสำหรับผู้มักล่ะครับผู้คัดก็ผ่านเด้อครับเด้อครับ ทางช่องก็เสนอเป็นเพียงแนวทางนะครับเนาะครับบ่สนับสนุน การ พนันล่ะครับ ครับพิจารณาเบิ่งครับเป็นเลขของลาวพัฒนาครับ ครับอยู่ข้างหน้านี่ตอนนี้ก็เป็นชุดที่แล้วล่ะครับงวดที่แล้วเนาะครับเนาะ งวดวันที่19เมษายนล่ะครับสำหรับตัวเลขปู่ขุนให้บนไป บนล่างเพิ่นจับคู่มาให้กับ3บนล่างเลขวิ่นเพิ่นครับเลขวิ่นเพิ่น3 4 5 6 7 8ครับ ยาวเลยเนาะครับเนาะครับสำหรับ ก็มี3สำหรับเลขที่ออกกับ2 2 4ตัวนี้ครับเลขที่ออก2 4 4ตัวนะครับ2 4 7 1เลยครับ2 4 7 1เนาะครับเนาะครับ สำหรับเลขวิ่นเพิ่นกะบ่เข้าแล้วครับเข้าแต่4ครับ เข้า4กับ7อยู่ครับครับมา4กับ7ครับ สำหรับเลขรูดของเพิ่นวิ่งรูด7กับ4ล่ะครับเข้าเต็มๆเนาะครับเนาะ7 4 4 7ล่ะครับ4กับ7ครับจับคู่5 7 6 4 7 3 7 4 7 8 8 5ล่ะครับ ตัวกลมกับ7 4ล่ะครับ มันเป็น7 1นะครับเนาะเลขที่ออกกับ7 1ครับ3 4 5 6 7 8 6 7 8 8 7 4ครับ8 7 4 3คู่ครับ หลุดครับถือว่าหลุด เข้ารูดเข้าเต็มๆแหละครับบนล่างเลยครับ สำหรับรูดของเพิ่นครับมางามอยู่ครับ ครับ ก็บ่ถือว่าหลุดดีครับ เอา4กับ7ไปรูดเนาะครับเนาะครับ จับคู่แค่ บ่ถึกซื่อๆครับ จับคู่บ่เข้าเนาะครับเนาะครับสำหรับตัวเลขครับ ก็มีความเสี่ยงด้วยครับเด้อครับ พิจารณาเบิ่งสำหรับผู้มักนะครับ มางามครับ ครับ บ่ถือว่าหลุดครับ สำหรับปู่ขุนมาให้มาแล้ว5งวดเข้า5งวดครับ5งวดเต็มๆเด้อครับ ผู้ใดติดตามทางช่องเสียงยาพะเลาะก็สิได้เห็นเนาะครับเนาะ ครับว่าเพิ่น แม่นบ่ครับ มันควบจริงบ่ครับสำหรับตัวเลขครับครับเข้ามาเบิ่งตัวเลขครับที่นี่ครับเว้าหลายใหญ่ห่างเนาะครับเนาะ ครับเดี๋ยว FC ก็สิด่าให้อีก ครับเอามาเบิ่งตัวเลขครับสำหรับตัวเลขงวดนี้ครับ เป็นวันที่22นะครับเด้อ วันจันทร์ครับ เป็นลาวนะครับเนาะ ลาวพัฒนาครับ วันจันทร์ที่22นะครับ22เมษายนครับ ครับ22เมษายน ครับสำหรับเลขปูกับ บนล่างครับ บนล่าง เลขวิน เลขวินปูไหมาวิน วินไปที่0 2 6 7 8 8 9 1ครับ มาแปลกกว่าหมู่นะครับเนาะ1มาไว้ข้างหน้าครับ8 9 1ครับ ก็รูดครับสำหรับรูด ของปูรูดไปที่9กับ2ครับ9กับ2เด้อครับเด้อ จับคู่กับแปดก็9ครับ ปูให้มาหาคู่ครับ สำหรับเลข ตัวนี้ปูให้มาหาคู่ครับชุดนี้ครับ ให้จับคู่กับ1 1 9 6 7ครับพิจารณาดีปูขุนบ่คือไผครับ90 90 92 92 98มีหาคู่ครับจำไม่หาคู่เอ้า อีกตัวหนึ่งตัวสุดท้ายครับ เลขกันเพิ่นกัน เลขกันเพิ่นระวังเด้อครับเด้อครับ เลขกันกับ63แล้วครับ ครับสำหรับเลขกันของเพิ่น ไปที่63ให้มาหาคู่ ครับพิจารณาเบิ่งเด้อครับเด้อครับ ผู้มักล่ะครับ สำหรับเลข3ตัว3ตัวของปู่ขุนเพิ่นให้ไปที่902 902 920ตัวเก้าล่ะครับกลับไปกลับมาเนาะครับเนาะ ก็เขียนไปนำเพิ่นซื่อๆล่ะครับ029เขียนไปนำปู่ซื่อๆเพราะให้ไล่ตาว่าเพิ่นปู่ก็ได้เนาะครับเนาะ0 9 2 2 9 0เอา2 0 9ครับมีแค่นี้ครับ กลับไปกลับมาเนาะครับเนาะ สำหรับตัวเลขปู่ขุน ครับมาเบิ่งตัวกลมที่นี่ครับ ตัวกลมปู่ขุนเด่นมาให้ตัวใดแน่ ครับบนล่างเด้อครับเด้อเลขวินเพิ่น เอาไปจับไปบายเบิ่งครับบ่ผิดครับอยู่ในนี้ครับ เลขรูดไปที่9กับ2 9กับ2กลมเด่น กลมเด่น กลมเด่นเก่านะครับเด้อครับ2ร่อง2ร่องครับ เลข2ตัวจับคู่ จับคู่2ตัว กับกลมมากกับ92แหละครับ กลม92ครับอย่าลืมเลขกันเพิ่นนะครับเด้อเลขกันของเพิ่น เลขกัน สำหรับตัวรองของเพิ่นก็67 67 90มี2ร่องเนาะครับเนาะ ซุมนี้ก็98 19ก็อย่าลืมครับ สำหรับ3ตัวครับ3ตัว สามตัว 092 092 ครับ ปู่ขุนเนาะครับเนาะครับเขียนให้เพิ่นกัน ปู่ขุน พารวย เพิ่นว่ารวยแท้งวดนี้ครับ มั่นใจหลังจากหลุดงวดเมื่อกี้ บ่แม่นหลุดหรอกครับ แต่ว่าก็ เลขวินมาครับ ถือว่าดีนะครับเด้อครับ เอา มีอีกชุดอยู่ครับ เลขสี่ตัวปู่ขุนก็ให้มาเด้อครับเด้อเลขวินของเพิ่น 9 0 9 2 ครับบ่แน่อาจแตก ก็ได้ครับเพิ่นว่า อันนี้ครับสำหรับตัวนี้ครับเอา แคปหน้าจอไว้เด้อครับเด้อสำหรับตัวเลขเป็นลาวพัฒนาครับ งวดประจำวันที่ 22แล้วครับวันจันทร์แล้วครับเนาะครับ เอามาตอนมาฝาก FC สุผู้สุคนนะครับเด้อครับสำหรับตัวเลข ครับเป็นเพียงแนวทางนะครับสำหรับผู้มักเด้อครับเด้อครับผู้คัดกับผ่านครับ ทางส่งก็บ่ได้ว่าหยังครับผ่านไปเลยเนาะครับเนาะครับสำหรับตัวเลข ก็มีความเสี่ยงแหละครับ เลขงามๆนะครับเด้อแคปหน้าจอไว้ครับเพื่อจะบ่ได้พลาดเนาะครับเนาะวันจันทร์ครับเป็นลาวพัฒนาครับรูดไปที่9กับ2นะครับเด้อครับ กลมเด่นกับ9ล่ะครับ สำหรับเลขกันของปู่กับ663ล่ะครับ63เนาะครับเนาะ ครับ ก็เลขเพิ่นจับคู่มาให้ก็5คู่ครับ กลมเด่นก็92ล่ะครับ เลข4ตัวครับเลข4ตัวของเพิ่นก็092เลข3ตัวก็092กลมเด่นครับเอาโชคๆมันๆครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายล่ะครับขอให้ FC อยู่ดีมีแรงสุขสุขคนนะครับเด้อครับพอกันไปเนาะครับเนาะคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ